Hey, good morning. มาเจอผมในห้องน้ำอีกแล้วนะครับ เพิ่งตื่นสดๆร้อนๆ วันนี้จะไปโต๊ะข่าวบันเทิงครับ โต๊ะข่าวบันเทิงเป็นรายการสด ออกอากาศช่อง 3 ตอนประมาณ 11 โมง ใครว่างดูด้วยนะ ต้องไปออกโปรโมทเรื่องละครนะครับที่โต๊ะข่าวก็เป็นแบบ พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะ สบายสบาย ถ้าว่างอยากให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวรีบไปแปรงฟันอาบน้ำกันดีกว่า ไงวันนี้ใครเดินทางไปไหนใครเดินทางอย่างปลอดภัยแล้วก็ มีความสุขกับการทำงาน กับการเรียน ใครไปเที่ยวก็ขอเที่ยวให้สนุกเที่ยวเผื่อด้วย ผมรีบไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวต้องไปช่อง 3เจอกันครับ